จิตวิญญาณที่รอการเกิด แต่กลับไม่ได้เกิด ต้องเสียชีวิตด้วยความทุกข์ทรมาน จากการทำแท้ง กลายเป็นจิตวิญญาณที่อาฆาตแอบแฝงอยู่ในร่างกาย ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บที่ทุกข์ทรมานในร่างกาย และกลายเป็นจิตวิญญาณที่ตามจองล้างจองผลาญในหลายรูปแบบ และพี่จะบอกสิ่งที่เห็นได้ชัด ความอาฆาตของจิตวิญญาณนั้นจะแฝงมาในร่างของลูกที่มีชีวิตอยู่ ด้วยความโกรธแค้น เขาจะเอาคืนคุณในหลายรูปแบบ แล้วเขาจะทำให้คุณทุกข์ทรมานทั้งร่างกายทั้งจิตใจ เหมือนที่คุณทำกับเขา และแรงอาฆาตนี้ไม่มีทางยุติลงได้ด้วยการขับไล่ไม่มีทาง และสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น จิตวิญญาณที่อาฆาตนี้ มันจะไม่อยู่แค่ชาตินี้ แต่มันจะตามคุณไปทุกชาติ จนกว่าแรงอาฆาตนี้จะเข้าใจ มันถึงจะยุติ ภพชาติหนึ่งที่ฝนเคยเกิดเป็นลูกพ่อสมัยเกือบ700 ปีที่แล้ว ความเสียใจความน้อยใจที่พ่อทิ้งไปฝนน้อยใจว่าพ่อไม่รัก พ่อไปมีเมียใหม่ไปมีลูกใหม่ แล้วพ่อทิ้งพี่ ความเสียใจความน้อยใจนั้น มันฝังอยู่ในจิตพี่ จนวันตาย แต่จิตดวงนั้นที่ฝังความน้อยใจความเสียใจไว้ที่มีต่อพ่อมันไม่ตาย เมื่อเจอพ่อในชาตินี้ ความรู้สึกเดิมมันก็เกิดขึ้นของจิตดวงนั้น ทุกคนรู้ไหมว่ากรรมที่ฝนตำหนิพ่อไว้ว่าพ่อไว้ ชาตินี้ฝนโดนยำ ฝนโดนทั้งหมดตั้งแต่เด็ก จากพ่อในภพชาตินี้ จนปี58ฝนโชคดีที่ได้มาเจอพ่ออีกครั้งหนึ่ง พ่อเก่าที่ท่านเคยหมายพี่ไว้ด้วยต้นจำปา ชาตินี้ฝนโชคดีที่ได้ขอขมาท่าน ในสิ่งที่เคยต่อว่า ในสิ่งที่เคยน้อยใจ ในสิ่งที่เคยเข้าใจผิด แล้วพ่อก็ยกโทษอโหสิกรรมให้ทั้งหมด แต่ตอนที่จิตดวงนั้นมันจะหลุดจริงๆ คือวันนั้นน่ะพี่จะไปเวียดนาม พี่นั่งอยู่บนรถบัส แล้วพ่อท่านมา พ่อบอกว่าที่พ่อทิ้งไปไม่ใช่พ่อไม่รัก แต่มันเป็นปัญหาของผู้ใหญ่ จนพ่อต้องไป พ่อบอกฝนว่าพ่อรักลูกทั้งสองคน และห่วงลูกทั้งสองคนเหมือนกัน แต่ห่วงคนละแบบ พ่อว่าพ่อห่วงน้อง พ่อว่าทางครอบครัวน้องน่ะเขาลำบาก พ่อเลยห่วงเขา แต่กับฝนน่ะ คือแม่ฝนเป็นเจ้าเมือง ฐานะเขาดี เขาเลี้ยงลูกได้อย่างสบายๆ พ่อก็ไม่ห่วงตรงนี้ รู้ไหมทุกคน ตอนที่พ่อฝนพูดอธิบายความจริงให้ฝนเข้าใจนะ สภาวะจิตฝนเป็นอย่างนี้นะ มันหมุนอะมันหมุนเอื่อยหมุนช้าๆหมุนช้าๆ ความรู้สึกนั้นที่เคยเข้าใจพ่อผิดที่เคยน้อยใจจิตดวงนั้นที่มันเคยฝังอารมณ์ไว้ เมื่อมันเข้าใจ จิตดวงนั้นมันหมุนกลับย้อนกลับ เป็นสภาวะจิตที่หมุนที่เราไม่ได้เห็นได้ด้วยตาเปล่าฝนหมุนเหมือนตอนที่ฝนใช้ปัญญากับลูก ฝนพูดเรื่องนี้ได้ชัด 100% ว่าสภาวะจิตที่หลุดและเข้าใจมันเป็นยังไง เพราะสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับฝนเอง แล้วตั้งแต่วันนั้นความน้อยใจความเสียใจ สิ่งที่มันติดค้างในใจฝนไม่มีเลย ฝนพูดเรื่องจิตเดิมและสภาวะจิตที่หลุดได้ 100% เพราะตั้งแต่วันนั้นมาความรู้สึกที่ติดค้างอยู่ในใจ ความรู้สึกน้อยใจเสียใจ ที่มีต่อพ่อมันไม่มีมันไม่มีมันไม่มีนี่คือสภาวะจิตที่หลุดอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นจิตวิญญาณที่ตายด้วยความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน จากการทำแท้ง ความแค้นนั้น ยิ่งยากที่จะแก้ได้แล้วมันจะไม่อยู่แค่ชาตินี้ และแรงกรรมนี้ไม่มีทางยุติได้ด้วยการขับไล่ หรือแม้คุณจะทำบุญให้เขามากแค่ไหนก็ตามแต่ฝนรู้ว่าแรงอาฆาตของจิตนั้นจะยุติได้เพราะอะไร และส่งเขาด้วยบุญใหญ่ให้เขาไปอยู่ในภพภูมิที่ดี นี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด นี่คือสิ่งที่จะยุติแรงกรรมนั้นได้